เอายัง เอายัง ถ่ายแล้วเหรอ เอาแล้วไม่บอกอ่ะโอ้โห ดีครับพี่น้อง นี่ก็จะมาทำระบบน้ำหยดกัน ต้นไม้ตายไปหลายต้นเลย แล้งน้ำ หมุนออกหน่อยกว่านี้ อ่ะ ลูกน้ำหยด อ่ะตากล้องเข้ามา วิธีเซต วิธีเซตค่า อ่าผมจะตั้ง อ่ะมีสองโปร อ่ามาดูโปรที่หนึ่ง อืม อ่า ผมจะให้ลด แปดโมงเช้า อ่าสิบห้านาที สเต็ปที่สอง ผมจะให้ลดตอนสี่โมงเย็นสิบห้านาที ก็ เดี๋ยว นะ ก็จะมีรูต่อสายออกไป ฝั่งนู้น ช่วยชีวิตต้นไม้ก่อนตอนนี้ ต้นไม้ตายไปหลายต้นอ่ะเราจะออกเราก็กดที่นาฬิกาปุ๊บ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง จะบ่ายสองละอีกหกนาที ก็มาติดตามกันนะครับว่า สี่โมงเย็นเครื่องจะทำงานหรือไม่